ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มา backtest ให้ดูอีก แต่ว่าทีเนี้ยเราจะลองสตาร์ทที่10,000เซนต์เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะไม่ run แบบ คือด้วยความที่เราไม่มีข้อมูลจำกัดประมาณ ผมมีประมาณปี 2022 ของเดือน 11 จนถึงปัจจุบันแค่นั้น ก็คือเดี๋ยวผมจะสุ่มทีละ 3 เดือนแบบ ไปเรื่อยๆ ให้ครบ 2 ปี แล้วเรามาดูกันว่า10,000เซนต์เนี่ยในระยะ 2 ปี แล้วก็สุ่มทีละ 3 เดือนให้ครบ 2 ปีเนี่ย มัน คือเราจะสุ่มแบบไม่เรียงไม่สุ่มเท่าที่ จะนึกออกอะเนาะแล้วเราจะลองดูว่า จบ 2 ปีแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเรามีข้อมูลในการ backtest แค่นั้นก็อย่างน้อยให้มันเกิดความหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ใช้ หมื่นเหมือนเดิมฮะ เพราะว่า คลาสสิกที่สุด แล้วก็เหมือนแบบได้เข้าถึงทุกคนได้เนาะ แล้วก็ค่าที่ตั้งก็เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก็ได้ balance เป็นเท่านี้ใช่ไหม ผมก็จะ ปรับเป็น ให้เท่ากันใหม่ แล้วก็ test ต่ออีก 3 เดือน ประมาณนี้ แล้วผมปรับเวลาช่วงเวลาใหม่แหละ เป็นเดือน 12 ไปจนถึงเดือน 3 ก็ประมาณ 3 เดือน อันนี้ก็คือ ปาไป 6 เดือนแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเซตอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เอา ก็จะเป็นช่วงใหม่อีก 3 เดือน ขออภัยผมตั้งปีผิด แต่ว่า ผมตั้งไปเกือบ 2 ปี แต่ว่าผมดูเวลาอยู่ ก็คือเป็น 2023 ของเดือน 2 เนาะก็ประมาณเอาก็ได้ ตั้งแต่ 2022 เดือน 11 ก็ 3 เดือนพอดี แต่ว่าตอนนี้ผมต้องปรับเป็น 2023 นะผมปรับผิดเนาะ ก็เป็น 3 เดือนอยู่ดี โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะรัน 3 เดือนสุดท้ายก็จะครบ 1 ปีพอดีนะครับ ก็ได้ตอนนี้ยอด balance เป็น ผมก็ตั้งต่อแบบนี้เลย 68 ด้วย ก็ ครบ ทั้ง 1 ปีแล้วนะ โดยการสุ่มว่า ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ใน Excel อีกทีหนึ่งว่าตลอดปีมันเนี้ยผมรันช่วงไหนบ้างแล้วได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดู Excel กันครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมสรุปมาคร่าวๆนะครับ ก็ ตลอด 1 ปีนี้ก็คือช่วงที่แบ่งเป็น 4 ช่วง เพราะว่าผมแรนดอมว่าผมจะทุกๆ 3 เดือนที่ช่วงไหน คือให้สร้างความหลากหลายในการเทรดหน่อยนะครับ ก็ กำไรจะประมาณนี้ รวมกำไรรวมก็คือในปีหนึ่งอ่ะก็กำไรประมาณ 100% แต่ถ้าเกิดมีทุนมากนะ หรือว่าถ้าเกิดคุณที่ไม่มีเงินเยอะอ่ะ ก็สตาร์ทที่หมื่นนั่นแหละ คุณอาจจะไม่ได้รวยวันนี้หรอก ไม่ได้รวยแบบรวดเร็วอะไรเงี้ย แต่ว่า คุณก็สมมุติว่าถ้าพอร์ตมันต้องแตกจริงๆอ่ะ มันก็ 3,000 3,500 อะไรเงี้ย สำหรับผมนะในการลงทุนนะมันก็รับได้นะ แล้วก็ปีหนึ่งกำไรรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าสนใจก็ ลองทักมาสอบถามได้ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมจะ test แบบประมาณนี้อีกอะแต่ว่าอาจจะปรับทุนอาจจะเปลี่ยนช่วงเวลา แล้วก็ เดี๋ยวจะมีสรุปตารางดอดาวให้ด้วยว่าประมาณดอดาวเฉลี่ยเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปปรับปรุง EA เพิ่มโดยการที่อาจจะเพิ่ม cut loss เข้าไปหน่อย เพื่อความ safe เนาะ cut loss ที่ 30 ก็เดี๋ยว ค่อย ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอัพใหม่อีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตาม